สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ritz Fragrance นะครับผมนี่ก็เป็น EP ที่ 7 ของรายการของเราแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวน้ำหอมสายออฟฟิศตัวหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะครับผมแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมาก น้ำหอมตัวนั้นก็คือ Prada L'Homme Eau de Toilette ครับ ซึ่งน้ำหอม Prada L'Homme Eau de Toilette ตัวนี้เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 2016 ถูกปรุงแต่งขึ้นโดย Perfumer ซึ่งคือคุณ Daniela Andrier นะครับผู้ปรุงแต่งน้ำหอมหลากหลายกลิ่นให้กับแบรนด์ Prada ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมในลายของ Prada Infusion และน้ำหอมในลายของ Prada Luna Rossa และอีกมากมายนะครับ โดยที่น้ำหอม Prada L'Homme Eau de Toilette เป็นน้ำหอมที่อยู่ในทำนองของน้ำหอมแนว Iris กลิ่นออกแนวแป้งๆนะครับผมสะอาดหรูๆดมง่ายเข้าใจได้ไม่ยาก และเรียกคำชมได้ดี โดยที่โน้ตกลิ่นของน้ำหอม Prada L'Homme Eau de Toilette จะประกอบไปด้วยดอกไอริส เนโรลี่ black pepper amber และไม้ซีดานะครับ โดยรวมเป็นกลิ่นที่โปร่งๆ สบายๆ ออกแนวแป้งๆ นะครับ แต่ไม่ใช่แป้งเด็กนะครับ เป็นแนวแป้งแบบแป้งของทั่วๆไปที่เป็นผู้ใหญ่ใช้นะครับ ซึ่งกลิ่นแป้งนี้มาจากดอกไอริสนะครับ มีความ spice เล็กน้อยจากกลิ่นเปิดของ black pepper ปิดท้ายด้วยกลิ่น amber และไม้ซีดาให้ความอบอุ่นใน base note นะครับ ลุคของผู้ใช้น้ำหอม Prada L'Homme Eau de Toilette จะเป็นผู้ชายอายุราวๆ 20 ปี ไปจนถึง 55 ปี ที่ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวที่เพิ่งซักและก็รีดเสร็จนะครับ ใส่ไปเรียนในมหาวิทยาลัย หรือใส่ทำงานออฟฟิศ ใส่ไปประชุม ใส่ไป present งาน หรือใส่ไปสัมภาษณ์งาน เพราะกลิ่นให้ความสุภาพและดู professional มีความเป็นมืออาชีพ น่าเชื่อถือ จึงเหมาะกับการใส่ไปเรียนที่มหาวิทยาลัย หรือทำงานออฟฟิศเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ performance ที่กระจายตัวแบบพอดีพอดี สุภาพ เพราะว่าการกระจายตัวของ Prada L'Homme EDT เนี่ยจะทำได้อยู่ระยะประมาณ 1 เมตร ซึ่งเป็นระยะที่ไม่เตะจมูกคนนั่งโต๊ะข้างๆ หรือไม่ทำร้ายคนอื่นในห้องเรียนหรือออฟฟิศนะครับ ส่วนเรื่องของประสิทธิภาพการติดทนของน้ำหอม Prada L'Homme EDT จะติดทนอยู่ราว 5-6 ชั่วโมงพอดีพอดีกับการใส่ไปทำงานหรือใส่ไปเรียน แม้ว่าจะติดทนไม่หมดทั้งวัน แต่กลิ่น base note ที่เป็นกลิ่น skin scent ในช่วงท้ายก็หอมและอบอุ่น เหมาะกับเป็นกลิ่นปิดท้ายของวันอย่างยิ่ง สำหรับราคาของน้ำหอม Prada L'Homme Eau de Toilette ขนาด 100 ml ราคาจะอยู่ที่ 4,100 บาทบนเคาน์เตอร์แบรนด์ เรียกได้ว่าราคาค่อนข้างคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณภาพและการใช้งานที่เหมาะมากสำหรับหนุ่มๆวัยเรียนหรือวัยทำงาน เพราะสามารถใส่ได้ทุกวันสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Channel Ritz Fragrance ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ